มาก
ชอบไหม
So cute.
พี่เนทต้องตั้งชื่อเองนะว่าจะชื่ออะไร หนูคิดชื่อเล่นๆให้ว่าโนวา
โนวาโนวามันเหมือนเมืองที่ดาวระเบิดในจักรวาลแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์ยิ่งใหญ่มากซูเปอร์โนวาเลย
แล้วมันก็คือเนทบวกเอวาด้วย
เนกบวกเอวาเอ้ยเอา
ใช่ แล้วมันชื่อเท่
ถ้างั้นเอาโนวาโอ้โห
อันนี้หนูคิดเองนะ
โอ้โห
ว้าวอุ้ยหล่อมาก
โอ้ อันนี้พ่อเหรอ
มีรูปด้วยนะคะ พ่อแม่ชนะรางวัลทั้งคู่เลย
ฮัลโหล โอ้ตัวใหญ่เลย แล้วอันนี้แม่เหรอ
นี่ลูกสาวเหรอ
อันนี้เพิ่ง6 เดือน
6 เดือน อันนี้6 เดือนเอง
6 เดือน Welcome to being a daddy puppy.
โน นิดนึง โอเค พร้อมแล้ว
กลับบ้านแล้วครับผม
มีคนกลับมาถึงบ้านแล้ว Hello Nova How are you? โอ้ไม่ได้เจอกันนานนะครับ คิดถึงตัวใหญ่ขึ้นมากเลยครับทุกคน โอ้โห Hello beautiful. Hello beautiful. โอ้โห อ๋อกลับมาถึงบ้านแล้ว พร้อมที่จะเริ่มฝึกไหม เราจะสอนเราจะฝึกให้นั่งนอนเชื่อฟัง แบบนิ่ง เรียกว่าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างคาบอะไรแบบ เขาจะเป็นหมาที่เชื่อฟังมาก หมาที่สวยมากเลยครับพ่อแม่ประกวดใส่แชมป์ชนะหลายประเทศแล้ว แล้วก็หนูจะเก่งด้วยครับ คิดถึงมัมมี่ไหมอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ อ๋อ